สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนประกอบคอมนะครับผมประกอบคอมใช้งานเองนะครับ แบบง่ายๆนะครับผม นะฮะอันนี้จะเป็นเมมบอร์ดนะครับผม1155นะครับผม นะฮะบอร์ด1155ก็จะใส่ CPU พวกi3 นะครับผม Gen 2 Gen 3 นะครับผม i5 ก็ Gen 2 Gen 3 i7 ก็ Gen 2 Gen 3 นะครับเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมจะใส่ถ่านนะครับถ่าน BIOS นะครับ นะครับ นะฮะจากนั้นนะครับผมจะใส่ตัว CPU เข้าไปนะครับ CPU นะครับดูตรงเขี้ยวนะครับ นี่ฮะ ให้ตรงล็อกนะครับผม เห็นไหมฮะจะลงล็อกนะครับผม นี่นะฮะ แล้วผมจะล็อกนะครับ นี่นะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวผมจะใส่ซิลิโคนระบายความร้อนเข้าไปเนาะ มันต้องใส่หนามากนะครับผม ตัวนี้จะเป็นซิลิโคน ระบายความร้อนนะครับทำให้ CPU ไม่ร้อนนะครับผมเวลาใช้งานนะครับ ทาให้ทั่วๆหน้าสัมผัสมันนะครับ หน้า contact หน้า CPU มันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ตัวพัดลมนะครับผม ตัวนี้จะเป็นพัดลม sink นะครับผม จะเป็นขาล็อกนะครับ เสียบเข้ารูมันเห็นไหมฮะ รูนะครับสี่รูนะ นี่นะครับ ดึงขึ้นแล้วก็กดลงแล้วก็หมุนนะครับผม ดึงขึ้นกดลงแล้วก็หมุนนะครับ ดึงขึ้นกดลงหมุนนะฮะเหมือนกันสี่ด้านนะครับ เนี่ยมันจะแน่นนะครับ เห็นไหมดึงขึ้นไม่ ดึงไม่ขึ้นนะครับ เห็นปะมันจะดึงไม่ขึ้นนะฮะใส่ให้แน่นนะครับผม แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว ไฟพัดลมนะครับ สังเกตนะครับ ตัว ที่เมมบอร์ดมันจะเขียนว่าเห็นไหม CPU fan นะครับ ก็คือเนี่ยฮะ ไว้เสียบพัดลมนะครับผม อันนี้นะครับ ผมจะจัดสายให้มัน สวยงามก่อน นี่นะครับ จากนั้นนะครับผม ลำโพงนะครับผมเห็นไหม speaker ลำโพงเมมบอร์ดนะครับไอตัวนี้สำคัญนะครับผมเวลาเราใส่เครื่องเข้าไปเวลาเครื่องมันมีปัญหามันจะร้องเตือนนะครับ เนี่ยนะฮะเราก็ดูที่เมมบอร์ดนะครับผม นะมันจะเขียนเห็นไหมครับ speaker นะครับผม มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะครับ นี่นะครับผม จากนั้นนะฮะผมก็ใส่แรมนะครับผมแรมก็ดูเขี้ยวนะครับ เขี้ยวตรงที่มันแหว่งนะครับ ให้มันตรงกับตัวเขี้ยวล็อกนะฮะแล้วก็กดลงไปนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะพอกดลงไปมันก็จะ ลงพอดีนะครับแล้วจากนั้นเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับประกอบเข้ากับเคสนะครับผม อันนี้คือตัวเคสของที่เราจะเข้าประกอบเข้านะครับ ครับผมหลังจากที่เราจะประกอบเข้าเครื่องนะครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะจัดสายให้มันดูสวยงามก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาสายไปไว้ข้างหลังเครื่องนะฮะ มันจะได้ดูแบบ ไม่รกนะครับผมจากนั้นผมก็จะใส่ตัว power supply เข้าไป เดี๋ยว power ผมก็จะเก็บสายเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า เครื่องนะครับเครื่องใช้งานธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีการ์ดจอนะครับไม่จำเป็นต้อง ใช้พวกสเปคที่มันสูงมากๆนะครับไม่จำเป็นนะครับผม พวก power supply พวกนี้ครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ตัวแพงมากก็ได้นะใช้ตัวธรรมดาก็ได้ แต่ถ้าเครื่องมีการ์ดจอนะครับผมก็แนะนำให้ใส่ power ที่มันเป็นวัตต์เต็มนะครับผม เอาไว้เล่นเกมอะไรเล่นอะไรนะครับอันนี้ก็ใช้ตัวธรรมดาก็พอนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่องมือสองนะฮะเป็นบอร์ด1155นะครับผมตัวนี้ CPU เป็น G นะครับตัวนี้ประกอบผมไปซื้อมาก็ ทั้งชุดนะครับทั้งบอร์ดทั้ง CPU RAM นะครับ ตัวนี้จะประมาณพันกว่าบาทนะฮะไม่เกิน 2,000 นะครับผม ประกอบใช้งานทั่วไปนะครับผมประกอบให้เด็กๆเอาไว้พิมพ์งานดูหนังฟังเพลงนะครับผม ใช้งานออฟฟิศสบายนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องหลักเป็นหมื่นๆนะครับผม แล้วสายนี้ผมจะเอาเข้าช่องนี้นะครับมองเห็นไหม เนี่ยเอาเข้าช่องนี้นะฮะเพราะว่าเราจะเอาสายนี้ไว้ข้างหลังนะครับมันจะได้ไม่เกะกะนะฮะ อาจจะเป็นแบบเอาไว้แบบเพื่อความสวยงามด้วยนะครับมันจะได้ไม่เป็นรกข้างหน้านะครับสายนะ ฮะ แล้วจากนั้นผมจะใส่เมมบอร์ดเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวมองเห็นไหม ดูขยับ ใส่ตัวฝาเพจหลังนะครับผมด้านข้างนะฮะ แล้วก็ วางเมมบอร์ดเข้าไปนะครับผม เนี่ยฮะมันจะมีเห็นรูน็อตนะฮะเห็นปะเนี่ยเราก็ไขน็อตนะครับผม ไขน็อตยึดบอร์ดนะครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมน็อตยึดบอร์ดนะ จากนั้นนะครับผม พอเราได้ในลักษณะที่มันเป็นแบบ พอเรายึดตัวเครื่องเข้ากับตัว เมนบอร์ดแล้วนะครับผมจากนั้นสายที่เราเก็บด้านหลังนะครับสายพวกนี้นะ อันนี้จะเป็นพวกสายเคสนะครับเป็นสายปุ่มเปิดปิดสายลำโพงแล้วก็สาย USB นะฮะ คราวนี้เราจะมา สอดเข้าด้านล่างนะครับผม ผมจะสอดเข้ารูนี้นะครับเห็นปะ รูใต้บอร์ดนี้นะฮะ นี่ครับผมจะสอดเข้ารูใต้บอร์ดนี้นะครับผม จะมีช่องว่างให้ใส่นะ เนี่ยพวกสาย ของเคสนะครับพวกนี้ จะสอดเข้าไปให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็มาพลิกดูนะครับด้านล่างนะฮะ หลังจากที่เราสอดออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเสียบสายดูนะครับคราวนี้ พอเราสอดเข้ามาแล้วนะครับเบื้องต้นเราก็ดูสายก่อนนะฮะอันนี้เป็นสาย USB เห็นไหมมันเขียนว่า USB นะครับแล้วก็ดูที่เมมบอร์ดนะครับเห็นไหม นะฮะเสียบ USB นะครับผม USB ไหนก็ได้นะครับ1 2 3ได้หมดนะฮะ เราก็เล็งให้ตรงแล้วก็เสียบลงไปนะครับผม อันนี้นะครับผมจะเป็น audio เห็นไหมครับ เนี่ยมันเขียนว่า audio นะฮะ audio เราก็ดูที่พอร์ตนะครับมันจะเขียนบอกว่า audio เห็นไหมครับ แล้วก็เสียบ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายสวิตช์นะครับผม สายสวิตช์เปิดปิดนะครับ ดูตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะฮะ สวิตช์เปิดปิดเห็นที่เมมบอร์ดไหมครับ นี่ฮะ มันจะเขียนบอกไว้เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยเป็น PW คือ power switch เห็นไหมฮะข้างล่างจะเป็น reset switch เห็นไหมครับก็คือข้างล่างคือ2เส้นตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะครับผม ตรงนี้จะมีบอกเห็นไหมฮะอันนี้คือ reset switch เห็นไหมครับ reset switch อยู่ข้างล่างนะครับเราก็เสียบข้างล่างนะฮะ คู่ล่างเห็นไหมครับ คู่ล่างนะฮะแล้วก็นะครับผม อันนี้เป็นสายฮาร์ดดิสก์เห็นไหมฮะ เห็นไหมมันจะเขียนบอกว่าฮาร์ดดิสก์บวกเห็นไหมครับเหมือนกันเห็นปะแล้วก็เสียบ คู่ล่างเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับแล้วก็เส้นบน มันเขียนว่าเนี่ยฮะ power switch ก็คู่บนนะครับผม เดี๋ยวผมถอดอันนี้ก่อน คู่บนเห็นไหมฮะ เสียบคู่บนแล้วก็อันนี้ก็เป็นบวกลบนะครับผมไฟบวกลบแล้วก็เสียบคู่บนนะครับผม เสียบบวกก่อนนะครับผม นี่ พอเสียบแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ หลังจากนั้นผมจะต่อสายนะครับผมสายไฟนะครับผม จากนั้นผมจะต่อสายไฟเข้ากับเครื่องนะครับผมจะเป็น ไฟ24 พินนะครับผม ตรงนี้นะครับ สายสั้นไป นี่นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะฮะ นี่นะครับผม จากนั้นเราก็ต่อไฟเลี้ยงนะครับผม ตรงนี้นะครับเป็นบอร์ดนะมองเห็นไหม นะ จากนั้นเราก็ใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับผมที่เราจะต่อนะ ผมจะใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปนะครับผม ใส่ข้างล่างนะครับ จากนั้นเราก็เอาสาย SATA นะครับ ที่เป็นหัวลักษณะนี้นะครับเห็นไหมสายไฟนะครับผม เอามาเสียบเข้ากับฮาร์ดดิสก์นะครับ ลักษณะนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ใช้สายนะครับผม นี่สาย SATA นะอันนี้ผมจะม้วนหน่อยให้มันดูสวยงามหน่อยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับผม การเก็บสายก็ใช้สายพวกสาย cable tie รัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บสายให้มัน ดูไม่รกหน่อยนะครับผมไม่งั้นสายมันจะรกเกินไปนะฮะ ใช้สาย cable tie รัดนะเนาะ จัดสายให้มันเรียบร้อยนะครับผมมันจะได้ไม่เกะกะนะฮะมันจะได้ดูไม่รกเวลาใช้งานนะ ไอ้พวกข้างหลังแล้วก็ไหนไม่ใช้เราก็มัดรวมกันไว้นะครับ มันจะมีช่องให้เสียบมันเนาะเนี่ย ก็สอดเข้าไปแล้วก็มัดมันจะได้ไม่เกะกะนะครับผมไม่รกนะฮะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวผมจะปิดฝาหลังก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็ หันมาดูข้างหน้านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราเก็บสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่ก็จะประมาณนี้คราวนี้เราจะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ ว่าเครื่องจะติดหรือเปล่านะครับผมว่าเครื่องจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องลง Windows ก่อนนะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ลง Windows นะครับผม ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมต่อสายอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะฮะเก็บสายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นะครับเสียบปลั๊กนะต่อจอต่อคีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลองเปิดดูนะครับ ถ้าเครื่องใช้ได้ปกติเครื่องจะดังติดหนึ่งครั้งนะครับ ผมดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ลง Windows นะแต่ผมจะลอง test ดูก่อนว่าเครื่องจะ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม เครื่องดังติดหนึ่งครั้งนะครับผม ตอนนี้เครื่องติดนะครับผมเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้ที่มันฟ้องแบบนี้นะครับ ก็คือเครื่องมันไม่มี Windows นะครับ มันก็เลยบอกให้ reboot นะครับ ให้การติดตั้งพวกซอฟต์แวร์นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองลง Windows ดูนะครับ ผมเพื่อที่จะให้เครื่องมาใช้งานได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมจะลง Windows เลยนะครับ อันนี้ผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับผม เพื่อที่จะทำการบูตนะครับ บอร์ด Gigabyte นะครับ กด F12 นะครับ F12 จะบูตเข้าเมนูนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเจอฮาร์ดดิสก์เรานะครับ ฮาร์ดดิสก์แล้วก็อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์เรานะครับผม เลือกคินตันนะครับผม Enter นะฮะ ผมจะให้มันบูตเข้ากับ Windows mini ผมก่อนนะครับเนี่ยฮะผมจะเข้า mini Windows นะครับ 10 64 บิตนะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ตัวนี้ผมใช้โปรแกรมเดี๋ยวผมดูก่อนผมใช้โปรแกรมอะไรบูตตัวนี้ผมใช้โปรแกรม DLC Boot นะครับผม ขั้นตอนการสอนนะครับ ผมมีสอนในคลิปนะไอตัวทำแฟลชไดรฟ์บูตนะครับ เข้าไปดูได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะบูตเข้า Windows นะครับ เพื่อที่เป็น Windows mini ในแฟลชไดรฟ์ผมนะ เพื่อที่จะทำการลง Windows นะครับผม ตัวนี้ผมไปทำการ ghost เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น Windows 7 นะครับ ผมลง Windows 7 ไว้ใช้งานนะครับ เอาไว้ให้ เด็กพิมพ์งานดูหนังฟังเพลงนะครับ ผมใช้งานทั่วไปนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับผม ส่วนตัว Windows นะครับ ผมก๊อปไว้ในฮาร์ดดิสก์ผมนะครับ ผมโหลดมาเก็บไว้ในตัวฮาร์ดดิสก์นะเนาะเดี๋ยวพอเครื่องมันรันเข้า หน้า Windows แล้วผมจะเสียบ external hard disk ผมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์ Windows จากฮาร์ดดิสก์นะครับ ลงในเครื่องนะครับ นะครับ หลังจากผมเสียบเข้าไปมันก็จะขึ้นไดรฟ์ external hard disk ผมนะฮะ จากนั้นผมจะ ghost เลยนะครับผมให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ย มันจะมีในโปรแกรมนะครับผม คลิกเข้าไปใน ghost นะครับผม แล้วก็ โอเคนะครับผม แล้วเลือกนะครับ local นะครับ อันนี้ผมจะ format ทั้งหมดนะครับผม ถ้าของเพื่อนๆมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ให้เลือก partition นะครับ แล้วก็มา from image นะครับผม แต่ผมจะ format ทั้งหมด ผมจะเลือก disk นะครับ แล้วก็ นะ from image นะครับผมตัวนี้ นะฮะแล้วก็ yes นะครับผม แล้วก็ผมจะเลือก drive Windows ผมนะครับผมใน external hard disk นะครับผม เห็นไหมฮะ มันจะเจอของผมนะครับ ผมจะลงเป็น 64 บิตนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือฮาร์ดดิสก์ผมนะครับ 1,000 จิกนะ เดี๋ยวผมจะ enter นะครับผม enter แล้วคราวนี้ผมจะแบ่ง partition เห็นไหมครับ มันจะให้แบ่ง partition นะ เดี๋ยวผมจะแบ่ง drive C สัก 300 แล้วกัน ผมจะแบ่งไดรฟ์ C สัก 300 จิกนะครับผม นะ 300 ก็คือ 300,000 เมกนะครับผม 1,000 เมกคือ1จิกนะครับ ผมแบ่งก็คือ 300,000 นะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วผมจะเลือกเนี่ยโอเคนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ enter นะฮะ แล้วก็เลือก yes นะครับผม enter นะจากนั้นรอนะครับ เดี๋ยวรอให้มันรันถึง100นะครับผม แล้วก็จะเป็นการลง Windows นะครับผม ที่เสร็จสิ้นแล้วก็ทำการ restart นะครับ เดี๋ยวพอมาถึง 100%เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เรารอให้มันถึง 100%แล้วนะครับ เครื่องจะให้เรา restart นะครับผม เดี๋ยวเราจะ enter นะครับ restart นะ หรือใช้เมาส์ก็ได้ครับ คลิก restart นะครับ จากนั้นเราก็ถอดนะครับผม แฟลชไดรฟ์ออกนะฮะ ถอดแฟลชไดรฟ์ออก นะครับ จากนั้นก็รอให้เครื่องนะครับผมมันรัน Windows นะครับ รันเครื่องนะครับ มันจะลง driver ลงอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพอเครื่องมันทำการรันเข้า Windows เสร็จเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลง driver อีกรอบหนึ่งนะครับผม นี่ก็รอนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งไปดับเครื่องหรือปิดเครื่องนะครับ รอให้มันเสร็จจน มันรันให้ถึง 100%ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมันจะรันพวกระบบให้ถึง 100%ก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะ setup นะครับ อัปเดตทุกอย่างนะครับ ให้ 100%นะครับผม ถ้าเราไปดับเครื่องหรือเครื่องดับไปขั้นตอนนี้ต้องลงใหม่นะครับผม อันนี้ก็รอนะครับผม หลังจากที่เครื่องนะครับผมทำการติดตั้ง setup เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาลง driver นะครับนี่ฮะผมจะคลิกเข้า My Computer นะครับผม ครับ เลือกไดรฟ์ C นะครับผม แล้วก็Program Files 86 นะครับ แล้วก็เลือกเนี่ยฮะ WAN DR V6 นะครับผม ตอนนี้ผมจะลง driver ไว้นะครับ เป็น driver all นะครับผม ตัวนี้โหลดผ่านเว็บไซต์ได้นะครับผม เป็นการติดตั้ง driver ของเครื่องนะครับ เห็นปะมันจะมีพวก audio พวกเสียง พวกแลนพวกการใช้งานต่างๆนะครับ ผมก็จะติดตั้งเลยนะครับผม แล้วก็โอเคครับ จากนั้นก็รอจนเครื่องติดตั้งเสร็จก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการประกอบเครื่องแล้วก็ลงโปรแกรมนะครับ ส่วนลงโปรแกรมส่วนมากใครจะลงเป็น Windows 10 Windows 7 ก็ดูตามสเปคเครื่องเอานะครับผมแต่การประกอบเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม นี่นะฮะ ประกอบเครื่องก็ ใช้งานได้นะครับ ประกอบไม่ยากนะครับ ถ้าเราจะเอาไว้ใช้งานเองนะครับ ผมก็สามารถทำเองได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ